มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
เรียม มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิง
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่
เรียม
พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิง
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่
เรียม
พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิง
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่
เรียม
พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิง
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่
เรียม
พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิง
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่
เรียม
พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิง
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
กราบองค์
นี้ดูสวย
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูว่านอนอยู่ที่
เรียม
พักใช่ปะแล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่
มีทั้งเรา
กิฟติดไหม
ราชสิ
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะทุกคน
กราบองค์
นี้ดูสวยผมมาก
สมเด็จพ่อ
เชื่อไหมหนูอะนอนอยู่ที่ที่พักใช่ป่ะ
ภูมิพล เปี่ยมร้น
แล้วไฟดับตอนห้าโมงเย็นแล้วหนูหลับอยู่อะ
เกล้า มีทั้งเรา
ตื่น กิฟติดไหม
ถวยราชนาฏศิลป์